โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่มาอยู่กับผม IAM ARM999 นะฮะ หลังจากที่ใช้ใช้ชื่อเอ่อตัวเก่าผมไปนานมาก ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วมันจะได้ไม่ไปซ้ำกับช่อง เอ่อยังไง ไม่ไปซ้ำกับช่องคนอื่นนะ ตัวนี้ ปืนไหนจะได้ แต่ไม่มีตังค์นั้นเราจะไปลองปืนนี้กันละ เราจะเราจะไปลองปืน เอ เค มังกร โอเค let's go มา เฮ้ย โอ้โห บาเรียแม่งอย่างโกง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ บุญดีเคแม่ง อย่างดีแต่บอกเลย อืม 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 โอ้โห อัดอัดตัวก็ตายเหมือนกันนะ อัดตัวก็ตายเหมือนกันนะ มันไม่มีกฎนี้ว่าอัดตัวแต่มันจะไม่ตาย นู่น เอ้ยมึงจะสโคปทำไมเนี่ย นี่แหละเวลาเวลาผมเสียงฟังแล้วมันขึ้นไม่ค่อยถนัด อุ้ย อืม ผมไม่ได้เอาบาเดียมานั่นสิ แต่ทีที อือไอ้นี่อัดเอาอัดเอาเลยว่า เอา อื้อหือซับสโคปไปด้วยว่ะ อืม สหายได้เหรออุ้ย อืมยังยังจะไปเปลี่ยนปืนอีก เฮ้ยทางนี้เห็นน่ะ เอาหาย เอาหัวแตก เข้าหัวแต่ไม่ตายวะ หัวแตก อุ้ย <laughs> เจี๊ยบทำไม หัวแตก อืมไม่ได้จะมาสอนหัวแตกเหมือนกันนะเนี่ย เอานะ เอามา อุ้ย อุ้ยระเบิดมา ชอบอัดตัวดีนะอัดตัวขึ้นเป็นไงร้องว่าอัดตัว อุ้ยคนนั้นมันคนนั้นมันโปรอ่ะ อุ้ย อืมไอ้อัดเอาอัดเอาเลย โอ้ยจะสะกดทำไมวะ อืม บางครั้งมันจะไม่เข้าหัวมันก็ไม่เข้าหัวจริงๆเลยนะ เออพอมันจะเข้าหัวมันก็เข้าหัว เออ อัดเอาได้ปะ เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ปึ๊บไม่มีใคร มันไม่มีใครเลย ไอ้นี่เผือกว่ะ โดดเหรอ โอเค สำหรับ เอ เค ก็ประมาณนี้นะ บอกเลยว่า เวลามันจะไม่เข้าหัวมันก็ไม่เข้าหัวนะเออ ยังไงนี่ โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อ